ผู้กำกับรุ่นใหญ่ชาวฮ่องกงเจ้าของฉายาสตีเวนสปิลเบิร์กแห่งเอเชีย ฉีเคอะแม้เขาจะมีอายุครบ 75 ปีแล้ว แต่ก็เป็น 75 ปีที่อัดแน่นไปด้วยคุณภาพ เพราะเขากำลังจะมีภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์เข้ามาฉายในบ้านเรา นั่นคือเรื่องมังกรหยกจอมยุทธผู้ยิ่งใหญ่นั่นเอง หลังจากประกาศสร้างมังกรหยกจอมยุทธผู้ยิ่งใหญ่แล้ว ฉีเคอผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องนี้ที่ยังมีพลังงานล้นเหลือ และมาตรฐานที่สูงส่ง ก็ทุ่มเทให้กับการทำงานอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบฉากหรือกระบวนท่าการต่อสู้เขาก็ลงมือเองทั้งหมดขัดเกลาเจียระไนกันทั้งวันทั้งคืน
所以江湖之中是拍金庸的侠小说，他的角色太多，演员太多。最重要的关键是由他的决定做一个
เพียงเพื่อสร้างภาพยนตร์มังกรหยกให้เป็นผลงานยิ่งใหญ่สมการรอคอย
故事的基础。
และสิ่งสำคัญที่สุดที่ฉีเคอฟันธงก็คือก๊วยเจ๋งของเขาจะต้องเป็นเซียวจ้านเท่านั้น เซียวจ้านซุปเปอร์สตาร์ดาราหนุ่มได้พิสูจน์ให้ฉีเคอได้เห็นมาตลอดว่า เขาไม่คิดที่จะหยุดอยู่กับที่ เขาพร้อมที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง ครั้งแล้วครั้งเล่า และความพยายามอย่างไม่ย่อท้อนี่เอง
内心里面都有个想法。
คือเคล็ดลับสำคัญที่ทำให้เขากลายเป็นขวัญใจมหาชนของวงการบันเทิงจีนคำกล่าวของฉีเคอที่ว่า โอกาสไม่ได้สิ่งที่คนอื่นให้ แต่เป็นสิ่งที่เราจะไขว่คว้ามาเอง ได้รับการพิสูจน์แล้วโดยเสี่ยวจ้าน กับบทบาทก๊วยเจ๋ง
请不会见。
จึงเหมาะสมกับเขาอย่างที่ไม่มีข้อกังขา เขาพิชิตใจฉีเคอะพิชิตใจทีมงานและกำลังจะเข้าไปพิชิตใจผู้ชมทั่วโลก ตั้งแต่วันนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้นค่ะ